สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาพบกันนะคะในวิชาสุขศึกษานะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องกระเพาะอาหารนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ 1. อธิบายลักษณะและหน้าที่ของอวัยวะภายในนะคะ 2. อธิบายวิธีการดูแลป้องกันอวัยวะภายในนะคะ และ 3. เห็นความสำคัญของอวัยวะภายในนะคะ นักเรียนคิดว่านะคะชายคนนี้มีอาการปวดท้องเกิดมาจากสาเหตุใดนะคะ นักเรียนลองช่วยกันคิดสิคะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ อาหารเดินทางผ่านอวัยวะภายในร่างกายอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันผ่านกระเพาะอาหารนะคะ นี่ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของกระเพาะอาหารนะคะ กระเพาะอาหารนะคะเป็นอวัยวะที่อยู่ภายในช่องท้องของเรานะคะ มีลักษณะเป็นถุงกล้ามเนื้อนะคะ มีความเหนียวและยืดหดตัวได้นะคะ กระเพาะอาหารนะคะทำหน้าที่เป็นที่พักอาหารและย่อยอาหารนะคะให้เล็กลงนะคะ เรารับประทานอาหารลงไปไปทางไหนทางปากนะคะก็จะค่อยๆลง คอหอยหลอดอาหารนะคะ มาสู่กระเพาะอาหารนะคะ ผ่านตับถุงน้ำดีนะคะ แล้วก็ ย่อยมาเรื่อยๆนะคะ โรคกระเพาะนะคะ คืออะไรเหมือนผู้ชายเมื่อกี้นะคะ ที่เอามือจับท้องไว้ก็คือเป็นโรคกระเพาะนะคะ เป็นอาการของแผลที่เกิดในเยื่อบุกระเพาะอาหารนะคะทำให้เกิดอาการปวดท้องเนื่องจากการระคายเคืองกระเพาะอาหารนะคะ สาเหตุของโรคกระเพาะอาหารก็คือ 1. รับประทานอาหารไม่ตรงเวลานะคะ อย่างเช่นต้องรับประทานตอนเช้าก็ไปกินมื้อกลางวันแทนนะคะ เป็นกลางวันรับประทานในมื้อเช้านะคะ ความเครียดมีความเครียดนะคะ ดื่มน้ำอัดลมเยอะแล้วก็ทานอาหารรสจัดนะคะ การดูแลรักษา1เคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนนะคะลำไส้เรากระเพาะเราจะได้ไม่ทำงานหนักเกินไปนะคะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไม่รับประทานอาหารที่มีรสจัดนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดการระคายเคืองกระเพาะอาหารนะคะ ไม่ควรรับทานอาหารที่เผ็ดจนมากเกินไปนะคะ จนเกินไป การดูแลรักษาขั้นต่อไปก็คือ รับประทานอาหารให้ตรงเวลานะคะ อย่างเช่นตอนเช้าเคยกิน 7 โมงเช้าก็ต้อง 7 โมงเช้านะคะ อย่าไปกินเที่ยงหรือกิน 5 โมงเช้านะคะ แล้วก็ช่วงเวลาเที่ยงก็คือ เข็มสั้นก็จะชี้เลข 12 นะคะ คือเที่ยงตรง แล้วก็เวลาอาหารเย็นก็อาจจะประมาณ 6 โมงเย็น 5 โมงเย็นนะคะ เราต้องกินให้ตรงกันทุกวันนะคะ อย่าเลยกันมากนะคะใบงานที่ 5 นะคะ เรื่องกระเพาะอาหารนะคะ ให้นักเรียนนะคะ วาดภาพและระบายสีอาหาร เมนูโปรดของตนเองนะคะ ระบุชื่อเมนู และบอกว่าเมนูโปรดของนักเรียนมีประโยชน์หรือไม่นะคะ ให้นักเรียนวาดลงในสมุดนะคะ สุขศึกษานะคะว่าเมนูโปรดของนักเรียนคืออะไรอย่างเช่น ยกตัวอย่างว่าข้าวผัดหมูนะคะ มีประโยชน์ไหมมี แค่นี้นะคะ ต่อไปสรุปความรู้เกี่ยวกับกระเพาะอาหารนะคะ กระเพาะอาหารเป็นอวัยวะภายในที่อยู่ภายในช่องท้องนะคะ มีลักษณะเป็นถุงกล้ามเนื้อทำหน้าที่บรรจุและย่อยอาหารให้เล็กลงนะคะ ถ้านักเรียนรับประทานอาหารและเคี้ยวให้ละเอียดนะคะ กระเพาะอาหารของนักเรียนก็จะทำงานไม่มากจนเกินไปนะคะ ก็คือเราก็จะช่วยกันนะคะ ภายในระบบร่างกายของเรานะคะ ถ้านักเรียนไม่เคี้ยวเลยกินไป กินไปไม่เคี้ยวไม่ละเอียดนะคะ มันก็จะไปทำงานหนักที่กระเพาะอาหารของเรานะคะสำหรับวิชาสุขศึกษานะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ